สวัสดีครับพี่น้องครับ ทักทายวันหยุดครับ มื้อนี้ได้เนื้อครับพี่น้องครับ เมนูวันหยุดครับผม มาครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นก็พามาเบิ่งผักครับ ผักสวนครัวข้างบ้านครับ อันนี้ผักอีตู่ครับ มีเบี้ยครับ เบี้ยน้อย มีโหระพานะครับ มีหลายอย่างครับ ผักแพรวครับนี่ครับ กินกับลาบ มีผักแพรวครับ ผักอีตู่ ผักอีเลิศครับ แล้วก็โหระพาครับ หลายอยู่ครับ ปลูกพอได้กินครับ ข้างบ้าน อีกฝั่งหนึ่งครับ ก็จะเป็นพวกเบี้ย เบี้ยผักอีตู่ครับ มี อ่า ใบต้นบักกูดครับ มีคะน้าครับ นี่ก็กะเพราบ้านครับ เอามาแต่บ้านแม่ครับ เบี้ยมาปลูกพอได้กินอยู่ครับ ตะไคร้ โหระพาอีกฝั่งหนึ่งครับ งามงามครับ พอได้ไปกินกับลาบครับผม บัดนี้ก็ออกมาไร่นาครับ นาพ่อเฒ่าครับ เบิ่งบรรยากาศ เถียงน้อยข้างสระครับ แล้วก็ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวกินอยู่นาครับ เว้าแล้วก็เตรียมกันเลยครับบัดนี้ นี่ครับ เนื้องามงามครับ เนื้อสันนะครับ เครื่องใน ตับนิดหน่อยครับ ตับผ้าขี้ริ้วครับมื้อนี้ ซอยจุ๊จักหน่อยครับ อันนี้เนื้อ เนื้อริ้วครับ ทำการหั่นครับ ซอยซอยซอยครับ เตรียมไว้ลาบครับ อันนี้เนื้อริ้วเอาไว้ต้มครับ เหลือตับไว้นิดหนึ่งครับ ผ้าขี้ริ้วหั่นแล้วครับ เดี๋ยวซอยจุ๊นิดหนึ่งครับ ก็มาเฮ็ดแจ่วครับบัดนี้ มาครับ เฮ็ดแจ่วครับ เอาเพี้ยต้มใส่ครับ ใบบักกูด พริกป่นครับ ใส่นิดหนึ่งพริก เผ็ดแหน่ครับ พริกตลาดบ่ได้คั่วเองครับ ใส่ไปเรื่อยเรื่อยครับ ปรุงเดี๋ยวบ่เผ็ดก็จั่งเพิ่มครับ ข้าวคั่ว คั่วใหม่ใหม่ครับ คั่วเองครับ ตำแหลกแหน่บ่แหลกแหน่ครับ ใส่เลยครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ด หอมหอมครับ คั่วใหม่ใหม่นะครับ โขลกเอง ใส่ลงไปเรื่อยเรื่อยแบบคนคนครับ เดี๋ยวจั่งสิมาชิมเบิ่งครับ นี่ก็ใส่น้ำปลาครับ เติมน้ำปลานิดหน่อยนะครับผม ผงชูรสนะครับ ตักยากหลายผงชูรส สิได้ยกมือหนึ่งถือกล้องครับ นี่ครับ ยกโลดครับ อ่า โคเล่โคเล่ครับบัดนี้ เดี๋ยวจักหน่อยจั่งสิชิมเบิ่งครับ นัวบ่นัวครับ เริ่มได้ที่แล้วครับ ข้นข้นครับ ชิมเรียบร้อยครับ นัวแล้วครับ จัดเตรียมผักครับบาดนี้ ใส่เลยครับ หอมรวมเรา แมงวันก็หลายหลายครับอยู่นา นี่ครับหอมรวมเราใส่ไปเลยครับต้นหอม หอมเปรย์ คนคนคนครับ แจ่วเราเรียบร้อยครับ บัดนี้ก็ส่วนที่ซอยครับ เนื้อสัน ตับนะครับ แล้วก็ ผ้าขี้ริ้วเราครับ นี่ครับโรยต้นหอม นิดหนึ่งครับ เพื่อความสวยงามครับผม เดี๋ยวมาชิมกันครับ นาว ผ้าขี้ริ้วนะครับ ห่อตับเบิ่งครับ ผมลองเบิ่งครับ สิแซ่บคือเพิ่นว่าบ่ครับ นี่ครับห่อห่อห่อ ห่อมือเดียวครับ ทรงยากนิดหนึ่งครับ นี่ครับ เอาลองเบิ่งครับจักคำหนึ่งครับ งับนะครับ ว้า เข้าท่าของเพิ่นอยู่ครับ หวานอยู่ครับ สุดยอด เพิ่งเคยลองครับ หลังจากชิมซกเล็ก เอ๊ย ชิมผ้าขี้ริ้วห่อตับไปแล้วครับ บัดนี้ก็จะมาเตรียม เฮ็ดซกเล็กครับ ใส่ เพี้ยครับ เพี้ยต้มเรียบร้อยครับผม ใส่เพี้ย หมักเพี้ยครับ มาบัดนี้ก็เริ่มปรุงครับ ใส่พริกป่นครับผม พริกป่น ข้าวคั่ว ผงชูรส น้ำปลาครับ ตามลำดับครับ ไปเรื่อยเรื่อยครับ อาจจะ บรรยายบ่สัมพันธ์กับคลิปปานใดครับ นี่ล่ะครับพี่น้อง ใส่ลงไปครับ ข้าวคั่วหอมหอมครับ คั่วเองครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ แซ่บแซ่บผงชูรสลงไปครับ นี่ล่ะ น้ำปลาครับบาดนี้ ใส่ลงไปแบบเข้มข้นครับ เนื้อสดสดใหม่ใหม่ครับ กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับมื้อนี้แซ่บแซ่บครับ โคเล่โคเล่เข้าไปครับ บาดนี้เดี๋ยวเราจั่งสิมาใส่เลือดครับ คนคนคนไปเรื่อยเรื่อยครับ ได้ที่แล้วก็ใส่เลือดครับบาดนี้ ใส่เลือดลงไปเลยนะครับ เลือดเพิ่นก็คั้นมาให้เรียบร้อยครับ พอดีพอดี แล้วก็ใส่ผักเราครับ หอมต่างต่างครับ ใบสะระแหน่ หอมเปรย์ ต้นหอม ใบบักกูดครับ ใส่หลายหลายเลยครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ โคเล่โคเล่คือเก่าครับบาดนี้ นี่ครับ พอดีครับ เลือดบ่น้อยบ่หลายครับ เข้าน้ำเข้าเนื้อพอดีครับ มาครับบาดนี้ คุยเบิ่งครับบาดนี้ อันนี้ จุอีกครับผม ตับ ผ้าขี้ริ้วห่อตับครับ ห่อใส่ผักพร้อมครับบาดนี้ งับเลยครับบาดนี้ เต็มเต็มคำครับ โอ้ แซ่บของเพิ่นว่าอีหลีครับ นำผักชีเข้าไปครับ ผักก็หลายอย่างอยู่ครับมื้อนี้ กิน นี่ครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยครับ มีเฮ็ดหลายเมนูอยู่เดะครับมื้อนี้ นี่ครับก็จะเป็น ต้มเนื้อริ้วครับ ต้มเปื่อยๆครับ เนื้อริ้ว ปรุงว่าปรุงต่างหากครับ ใส่ พริกป่นน้ำปลาบักนาวครับ เฮ็ดแบบต้มแซ่บครับ ต้มส้ม แจ่วขมมีกระเทียมกับครับ ผักก็ เอามาแต่บ้านนะครับนี่ บักเขือผักแพรวครับ สดต้มแหน่จักหน่อยครับ พอได้ลองคอนะครับ กล้องก็บ่ได้ตั้งดีดีดอกครับพี่น้อง ถือเอาครับ นี่ จุ หลายคำเติบอยู่ครับ แก้คาวไปแหน่อยู่ครับ สองสามแก้ว นะครับ บรรยากาศ วันหยุดทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ถือไปกินไปนะครับ ก็สิ สั่นแหน่จักหน่อยครับ ก็ต้องขออภัยครับ กินไปนำ นี่ครับ มีบัก สีอยู่ครับ จักแก้วหนึ่งสองแก้วครับ พอได้แก้คาวครับ จั๊วจั๊วคุยแจ่วเข้าไปครับพี่น้อง นี่ครับ ข้าวก็ติดมือนะครับ มีย่างพร้อมครับมื้อนี้ย่างเนื้อริ้วครับ กินไปเรื่อยๆครับ นี่ซกเล็กเรา โอ้ย แมงวันก็หลายครับ กินได้นี่มันบ่เหลือแท้นะครับ แซ่บครับแซ่บ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม ขอบคุณหลายๆครับ